สาวหุ่นโอ่งฟังทางนี้นะคะ คุณมีงบแค่ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณสามารถแปลงร่างเป็นนางฟ้าจำแลงได้เลยนะคะ บอกรายละเอียดสิน้องเก๋
ง่ายมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปิดกิจกรรมนะคะ Weight Loss Challenge ซีซั่นที่ ห้า แล้วนะคะ ง่ายมากการเอาไขมันมาแลกกับเงินนะคะหนึ่งหมื่น
ค่ะ
บาทคิดดูสิ
โอ้โห รางวัลใหญ่มาก
ไขมันเรามีค่าได้ยังไงนะคะ
น่า
เออ
มาลงสมัครนะคะ Weight Loss Challenge กับเรานะคะ ในกิจกรรมก็จะมีพวกตารางอาหารให้ ตารางออกกำลังกายให้นะคะแล้วก็มีเทคนิคความรู้นะคะ
โอ้โหเยอะมาก
ในการที่จะทำให้เราเนี่ยหุ่นสวยได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน
ใครอยากหุ่นสวยนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ สวยก่อนปีใหม่นะคะ ก็มาลงกิจกรรมกับเราได้เลย หรือใครอยากหาเงินเที่ยวนะคะ ชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทเลย ลงเลยแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้สวยเลิศได้แฟนใหม่กันเลย
ใช่ เอางั้นเลยนะ
อ่ะอันน่ะ
เออ
หุ่นสวยปุ๊บเลือกได้มีเงินหนึ่งหมื่นนะคะ
เออ
เที่ยวอีกต่างหากนะคะ
เออมีเงินไว้เปย์ผู้ชายด้วย
หมด เอ
เอ
อ
อ
รีบๆนะคะ หมดเขตวันที่
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
สมัครให้ทันนะคะ แค่ สี่ร้อย บาทเองค่ะ
สนใจคลิกลิงก์มานะคะ